ในช่วงวัยเด็กนะคะ หนูกลุ่มนี้จะกินหญ้าในส่วนของหญ้าอัลฟาฟาเป็นหลัก หรืออย่างไรก็ตามเราจะสามารถให้ในส่วนของตัวหญ้าทิโมธีได้เช่นกันนะคะ ทิโมธีเนี่ยจะสามารถกินได้ตลอดชีวิต ความแตกต่างของหนูกลุ่มนี้กับกระต่ายก็คือ หนูกลุ่มนี้สามารถกินหญ้าสดผักสดได้มากกว่ากระต่าย ในประเทศเราก็สามารถหาในกลุ่มของหญ้าขนให้ได้ ผักสดนะคะ ในประเทศเราที่เราจะสามารถให้กินได้ก็จะเป็นกลุ่มของผักใบเขียวทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคะน้ากวางตุ้ง หรือเป็นกลุ่มของผักที่เราใช้ในการทำสลัดก็ได้ เป็นลักษณะของการให้เป็นครั้งใช้เพื่อที่จะฝึกสัตว์ หรือเพิ่มความหลากหลายของมื้ออาหารให้เขากิน หรือเพิ่มปริมาณของน้ำให้เขากิน อย่างไรก็ตามเวลาที่เราให้เขากินในส่วนของผักสดในปริมาณที่มากเกินไป บางตัวอาจจะสามารถทำให้เกิดปัญหาของอึเป็นก้อนนิ่มหรือเละได้ ส่วนผลไม้นะคะ ผลไม้ที่เขาจะสามารถกินได้นะคะ ก็ได้แก่ในกลุ่มของแอปเปิลสาลี่ฝรั่ง หรือเป็นกลุ่มของแครอทก็ให้กินได้นะคะ ผลไม้ที่เราไม่แนะนำให้กินก็คือในส่วนของผลไม้รสหวานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแตงโมขนุนนะคะ หรือเป็นทุเรียนก็ตาม เนื่องจากสัตว์กลุ่มนี้จะไม่สามารถย่อยน้ำตาลในผลไม้ที่มีรสหวานจัดๆได้ อาหารเม็ดที่เราจะแนะนำให้กินก็จะประกอบไปด้วยอาหารเม็ดที่เขาผลิตมาจากกลุ่มของตัวหญ้าแห้งนะคะ รวมถึงอาจจะมีลักษณะของตัวซีเรียลหรือเป็นกลุ่มของธัญพืช แล้วก็มีผลไม้บางส่วนที่เขาสามารถกินได้ อาหารเม็ดเราจะให้เป็นมื้อนะคะ เป็นลักษณะของมื้อเช้าและมื้อเย็น คิดปริมาณง่ายๆ อาหารเม็ด 1 ช้อนต่อน้ำหนักตัวของแกสบีประมาณ 1 กิโล ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับอัตราการเผาผลาญพลังงานของหนูแต่ละตัวร่วมด้วย แต่อย่างไรก็ตามการให้กินแต่อาหารเม็ดเพียงอย่างเดียว มักจะทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมา เช่น ปัญหาของการท้องอืด ปัญหาของโรคอ้วน ปัญหาของเรื่องของฟันตามมา เนื่องจากเวลาที่สัตว์กลุ่มนี้เขากินอาหารเม็ด เขาจะไม่ได้ใช้ฟันในการรับเป็นลักษณะของการเคี้ยวธรรมดา สัตว์กลุ่มนี้จะมีลักษณะการเจริญเติบโตของฟันเหมือนกันกับกระต่าย ดังนั้นเขามีความจำเป็นที่เขาจะต้องกินหญ้าเพื่อที่เขาจะไปรับฟันทำให้ไม่มีปัญหาในการยาวเกิดขึ้น